นิทานเรื่อง ไอ้เทืองกับเสือเย็น กลางป่าลึกแถวชายแดนอีสานมีเสือตัวหนึ่งชื่อเสือเย็นว่ากันว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่เป็นเสือที่มีวิญญาณอาถรรพ์สิงอยู่ ไอ้เทืองเป็นพรานหนุ่มที่เชื่อว่าตราบใดที่เขายังไม่ล่าเสือเย็นได้ชื่อเสียงของเขาจะไม่มีวันโด่งดังไปทั่วบ้านเมือง คืนหนึ่งไอ้เทืองเดินป่าลึกเข้าไปเจอรอยเท้าเสือใหญ่เขาตามรอยไปจนถึงริมลำธารที่นั่นเขาเห็นเงาดำตะคุ่มใต้แสงจันทร์ มึงมาหาค่อยหรือค่อยต่างหากที่รอมึงอยู่ เสียงคำรามดังขึ้นไอ้เทืองเงยหน้ามองเห็นดวงตาเรืองแสงของเสือเย็นความกลัวแล่นเข้าหัวใจแต่เขาไม่มีทางถอย พรานหนุ่มเล็งปืนหมายจะยิงแต่กระสุนกลับทะลุผ่านตัวเสือไปเหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น อย่าคิดว่าปืนจะทำอะไรข่อยได้ เสือเย็นกระโจนเข้าหาไอ้เทืองหลบแทบไม่ทันสู้ไปสู้มาจนเขาเข้าใจว่านี่คือเสือผี ในที่สุดไอ้เทืองต้องทิ้งปืนคุกเข่าลงกล่าวขอขมาเพราะเขารู้แล้วว่าธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรลบหลู่ รุ่งเช้าไอ้เทืองกลับออกจากป่าพร้อมกับคำเล่าขานตลอดไปว่า ผู้ที่เผชิญหน้าเสือเย็นต้องรู้จักเคารพวิญญาณแห่งป่า ข้อคิด ธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรท้าทายอย่างไร้สติ บางสิ่งอาจมีอาถรรพ์ที่ไม่อาจอธิบายได้